ช่วงนี้เรื่องวงการสงฆ์
อืม
จากกรณี
พระมหา
มหาหอกับน้องปอ
อืม
กำลังร้อนแรงอยู่ๆเมื่อคืนนี้ที่เรานำเสนอก็ร้อนแรงนี่ต้องบอกก่อนเลยนะฮะต้องกราบขอบคุณทางเจ้าคณะ เมื่อคืนนี้ชื่อว่าเจ้าคณะดูข่าวนี้อยู่แล้วก็ขอบคุณเจ้าอาวาสเพราะหลังจากที่เราออกอากาศไปปรากฏท่านเจ้าคณะตำบลโทรศัพท์ไปหาเจ้าอาวาสไปตามพระรูปนี้มาชี้แจงเดี๋ยวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่น้องผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีส้มคุณผู้ชมครับเราเรียกกันว่าน้องอ้อมน้องอ้อมเนี่ยผมเล่าย่อๆน้องอ้อมแกโดนลวงรักมันมีผู้ชายที่น้องอ้อมเนี่ยไปรู้จักแต่ไม่เคยเจอหน้าเลยนะฮะน้องไปรู้จักผ่านทาง Facebook เปิดภาพวันนี้เอาภาพปัจจุบันเลยก็ได้ฮะทีมงานที่เขาไปสอบสวนกลางฮะที่เขาไปร้องเรียนตำรวจจะไปกระชากหน้ากากเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะของทางฝั่งไอ้เวฟลวงรักโดยวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรพาน้องอ้อมไปแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าต้นสายปลายเหตุคืออะไรทำไมถึงพูดถึงเรื่องไอ้เวฟลวงรักแล้วทำไมมันถึงไปเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะย่อๆเมื่อวานนี้น้องอ้อมบอกว่ารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าไอ้เวฟ ไม่ใช่พูดไม่เพราะนะน้องโกรธมากแล้วน้องบอกว่าพอรู้จักกับเวฟหลังจากนั้นมันก็ให้คำสัญญาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเจอนะแต่มันไม่ยอมเปิดกล้องแล้วมันก็ให้น้องทยอยโอนเงินมาให้ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งงานไม่ว่างานแต่งน้องโอนเบ็ดเสร็จไปเนี่ยประมาณ 300,000 แต่ไม่เคยเจอหน้ามันเลยฮะพอจะขอไปเจอหน้ามันมันก็บอกอุ้ยวันนี้พี่ติดธุระญาติพี่ป่วยอ้าวก็ไม่ได้เจอเวฟอีกสุดท้ายน้องรู้สึกเฮ้ยโดนหลอกละในที่สุดน้องก็เลยไปร้องทนายรณรงค์เมื่อวานนี้เราก็ไปเจอพระรูปนั้นซึ่งชื่อว่าพระชวริต
ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมทีมงานมีภาพเมื่อวานนี้ตอนที่ เราได้มีโอกาสไปเจอพระชวริตด้วยเปิดภาพเมื่อวานก่อนนะฮะพระชวริต เพราะว่าน้องเล่าเรื่องหนึ่งที่มันพีคมากๆน้องคุยกับไอ้เวฟ แล้วไอ้เวฟก็บอกว่าพี่ไม่มีบัญชีนะ
เออ
พี่เนี่ยโดนอายัดบัญชีไว้พี่ยืมบัญชีของพระรูปนี้มาใช้พระรูปนี้คือพระชวริต เมื่อวานเราไปเจอชวลิต
อืม
ชวลิตก็บอกโอ้ย ไม่ใช่อาตมาไม่ใช่คนที่คุยกับน้องอ้อมเลยไม่ใช่อาตมาไอ้เวฟมันคุย เราก็บอกอ๋อเหรอและไอ้เวฟอยู่ไหนหลวงพี่ก็บอกโอ้ยไอ้เวฟมันไปแล้วติดต่อไม่ได้เลย จนเมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเราก็เลยให้น้องอ้อมโทรศัพท์ภาพเมื่อคืนฮะตอนน้องอ้อมโทรศัพท์ บอกน้องอ้อมโทรหาไอ้เวฟไหม
อืม
ปรากฏน้องอ้อมก็เลยโทรหาไอ้เวฟ
ค่ะ
ระหว่างที่โทรหาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหรือฟ้าจะประทานช่วยคลี่คลายคดีนี้ปรากฏว่าคนที่รับสายที่บอกเป็นไอ้เวฟนะไม่ใช่พระชวริตนะ
อืม
อยู่ๆดันหลุดคำว่าอาตมา
อืม
ทุกคนก็งงเอ้าหลุดอาตมาได้ยังไงก็ในเมื่อ ไอ้เวฟเป็นคนปกติ แล้วทำไมอยู่ๆหลุดคำว่าอาตมา เพราะเมื่อกี้พระชาวริตแกอ้างว่าไอ้เวฟขอยืมบัญชีของหลวงพี่ หลวงพี่ก็เลยให้ไอ้เวฟไป แต่หลวงพี่ไม่ใช่ไอ้เวฟ ถ้าจำเสียงเมื่อคืนไม่ได้ ตอนที่เสียงที่บอกว่าเป็นไอ้เวฟแล้วหลุดพูดสรรพนามตัวเองว่าเป็นอาตมา ลองฟังดูก่อนฮะ
ฟังผมก่อนเขาโอนเข้าบัญชีของอาตมาครับของหลวงพี่เนี่ยว่า โอนเข้าบัญชีของหลวงพี่ปุ๊บเนี่ยหลวงพี่จะโอนมาให้ผมปุ๊บ ไอโอนไม่ได้ปุ๊บ
คุณผู้ชมฮะคราวนี้ตัดภาพไปภาพปัจจุบันฮะ ปรากฏว่าวันนี้ทนายรณรงค์พาไปแจ้งความกระชากหน้ากากไอ้เวฟแล้วนะฮะ ตัดภาพไปวันนี้เลยครับ ทนายรณรงค์เนี่ยนะครับผู้ชมฮะไปช่วยเหลือน้องอ้อม แล้วก็วันนี้ไปที่ขออภัยไม่ใช่สอบสวนกลางไปที่สภ.บางศรีเมือง
ส ภ.
จังหวัดนนทบุรี และประเด็นก็คือเราก็ถามอ้อม บอกอ้อมเป็นยังไงบ้าง คุณผู้ชมเชื่อไหมหลังจากเราออกอากาศไปไอ้เวฟเนี่ยนะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันเป็นใคร มันเป็นคนปกติหรือมันเป็นพระ แต่ชาวริตเนี่ยบอกแล้วว่าไม่ใช่หลวงพี่แน่
ค่ะ
ๆ คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่ามันมีมุมน่าสนใจคืออะไรไหมฮะ ไอ้เวฟส่งข้อความมาขู่นะฮะ
ค่ะ
บอกจะปล่อยคลิปลับ คลิปลับที่น้องด้วยความเคารพเหมือนกับผู้หญิงคงแบบรักอะคุยกับผู้ชายไปก็คงไปเปิดให้เขาดูอะและไอ้บ้านั่นก็อัดเอาไว้ฝากไว้เลยนะฮะรักกันขนาดไหนไม่เคยเจอหน้ามันก็ไม่ควรแก้ผ้าโชว์มันนะฮะหลังจากออกอากาศไปมันส่งข้อความมาขู่ในทำนองที่บอกไม่ต้องให้นักข่าวมายุ่งไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะปล่อยภาพลับน้องอ้อมมันจะมีเสียงนะฮะที่น้องอ้อมพูดถึงเรื่องกรณีเรื่องการโดนข่มขู่แล้วก็ขณะเดียวกันรู้สึกจะมีภาพข้อความข่มขู่ด้วยใช่ไหมทีมงานต้องขึ้นภาพมาหน่อยนะฮะข้อความที่โดนข่มขู่ปรากฏว่าทนายรณรงค์วันนี้ก็เลยถามบอกเป็นยังไงบ้างเข็ดหรือยังจะให้อภัยมันไหมเห็นบอกว่าน้องเข็ดแล้ว
อืม ค่ะ
ลองฟังเสียงนี่ข้อความข่มขู่ใช่ไหม
ใช่
ว่ายังไงบ้างนะไหนขอดูหน่อยสิ ข้อความเขียนว่ายังไงจิตดี
ค่ะข้อความ
เรื่อง
นี่ค่ะบอกว่าเอ็งเอานักข่าวมาสัมภาษณ์หลวงพี่เหรอเราจะปล่อยคลิปหลุดเหมือนกันตกลงจะเอายังไงน้องก็เลยแล้วเอ็งอ่ะ จะให้ไปทำไม
คือจะให้ไปหาไหมประเด็นคือไอ้เวฟเนี่ยเหมือนขู่อีกอยากเจอพี่ไหมล่ะถ้าอยากเจออย่าเอานักข่าวมายุ่ง
อืม อืม
นี่ขอบคุณทนายรณรงค์นะฮะแกไม่ปล่อยนะฮะเดี๋ยวตำรวจจะไปลากคอมันออกมาขอฟังเสียงน้องอ้อมก่อนวันนี้ที่ไปแจ้งความกับทนายรณรงค์
ก็คือเขาบอกว่าหนูเอานักข่าวไปให้ไปสัมภาษณ์หลวงพี่ทำไมหลวงพี่ไม่เกี่ยว เราก็ไม่ได้ให้นักข่าวไปสัมภาษณ์หลวงพี่เราแค่อยากรู้ หลวงเขาก็เลยบอกว่า แล้วทีนี้เขาก็บอกกับหนูว่าคือเหมือนแบบพูดให้หนูแบบขอจบเรื่องนี้ได้ไหม ไม่ทำนองแบบแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้ เขาก็บอกรัก
บอกรัก ยังบอกรักอีก เออ
ยังรักเวฟอยู่ไหมเขาก็บอกแบบนี้
ถ้ารักเวฟต้องไม่ไปยุ่งกับพระ
เขาบอกเลิกไม่ต้องไปยุ่งกับหลวงพี่สงสารเขาเราก็ไม่ได้จะทำหลวงพี่เราบอกถ้าหลวงพี่บริสุทธิ์ใจ
อย่างนั้นเหรอ
ก็เองก็ออกมายอมรับในสิ่งที่เองทำถ้าเองมีตัวตนจริงเองก็ออกมา
เขาบอกเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึงใช้บัญชีของพระในการโอนเงินครับ
เขาบอกว่าบัญชีเขาถ้าโอนไปแล้วธนาคารจะหักเพราะเขาเป็นหนี้อยู่
ผู้ชมครับทนายรณรงค์เลยบอกว่าเบื้องต้นเรื่องการโอนเข้าบัญชีพระทนายรณรงค์ก็สนใจนะครับเพราะว่าไอ้เวฟเนี่ยอ้างว่าต้องการค่ารักษาเนื่องจากว่าจะต้องผ่าตัดแล้วก็เที่ยวมาขอเงินน้องผู้หญิงค่ากินค่าอยู่รวมถึงค่าเดินทางแล้วก็ค่าชุดแต่งงานซึ่งพอผู้เสียหายก็คือน้องอ้อม จะทวงถามถึงสลิปปรากฏว่ามันก็ไม่เคยให้รวมเบ็ดเสร็จที่น้องอ้อมจ่ายไปให้กับชายปริศนาคนนี้เนี่ยนะฮะที่ไปเข้าบัญชีของพระชวริตเนี่ย ปรากฏไม่เคยเจอตัวเลยครับ
อืม
และที่สำคัญความรักก็ไม่ได้เงินก็เสียน้องมีอาชีพเป็นแม่บ้านนะครับการที่อ้างว่าเอาบัญชีพระมารับโอนเงิน ซึ่งตรงจุดนี้ทนายรณรงค์บอกว่าถือว่าเป็นการจับโป๊ะอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เนื่องจากบัญชีที่ถูกอายัดจะโอนเงินเข้าและออกไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไหนลองฟังเสียงทนายรณรงค์ชี้แจงเรื่องนี้หน่อยฮะ
คือวันนี้นะครับพาผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมจากกรณีที่ว่าคู่กรณีเนี่ยขู่ว่าจะเอาคลิปหลุดเนี่ยมาปล่อยออกไปเรากลัวว่าคลิปหลุดของเราเนี่ยมันจะไปสู่โลกออนไลน์เราก็เลยต้องมาแจ้งความดำเนินการตามกฎหมายตามเรื่องของลหุโทษสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็309ข่มขืนใจให้กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้เป็นข้อหาเบื้องต้นนะครับแล้วเมื่อกี้เนี้ย ที่ผมไปแอบสืบมานะครับไอ้ชื่อนามสกุลที่เขาเขียนคืออย่างนี้เคสเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยทำไมเธอถึงมีความหวังใช่ไหม ผู้ชายเนี่ยจะเป็นพระไม่พระเนี่ยยังสรุปไม่ได้หรอกแต่ มันมีพินัยกรรมฉบับหนึ่งที่ในเว็บเนี่ยอ้างว่าเขียนให้กับน้องอ้อม ผมก็เอาชื่อเขาไปเช็คปรากฏชื่อนี่มันไม่มีอยู่จริงอ่ะ เป็นชื่อที่ไม่มีอยู่เฮ้ย พระต้องอธิบายแล้วนะ เอางี้แล้วกันหลวงพี่ ผมขอครั้งเดียวแล้วจบเลยหลวงพี่ประชุมสายผมฟังได้ไหมอ้อมหลวงพี่แล้วก็เว็บ3คนประชุมสายกัน ถ้ามันมี3คนประชุมสายอ่ะ ผมจะไม่ไปยุ่งกับหลวงพี่เลย นอกจากว่าจะให้กันเป็นพยานนะเพราะเงินมันเข้าบัญชีหลวงพี่ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากข้อมูลเราตรวจ ไปแล้วเนี่ยเราพบว่าข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่คุยกันอ่ะแล้วเป็นข้อมูลเท็จเราก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
คุณผู้ชมฮะโดนหนักนะฮะถ้าหลวงพี่ไม่เกี่ยวหลวงพี่ต้องให้ความร่วมมือ
อืม
ทนายรณรงค์พูดน่าสนใจนะคดีนี้กลายว่าไอ้เวฟเนี่ย
อืม
มันบอกมันจะให้มรดกน้อง
อืม
แต่ก็คือว่าพอเอาชื่อใส่ในการเซ็นมรดกไม่มีตัวตนจริงคุณผู้ชมครับเราไปหาพระชวลิตผมย้ำนะเราไม่เคยบอกว่าพระชวลิตทำนะ
ค่ะ
เราต้องให้ความเป็นธรรมกับชวลิตเขาด้วยเพราะว่าเงินไอ้เวฟมันเข้าบัญชีชวลิตแล้วเราก็พยายามถามชวลิตว่าไม่ใช่ชวลิตแน่นะชวลิตไม่ได้ไปลวงรักก็นะไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ตอนเช้าปรากฏแกไม่อยากคุยกับนักข่าวแกเดินหนีเลยฮะเราก็บอกเป็นอะไรเหมือนเราก็ต้องตื้อหลวงพี่ดูภาพหน่อยนะฮะนุ้ยมันติกาไปเจอชวลิตเราก็เน่เราก็ถามบอกเป็นอะไรชวลิตชวลิตบอกไม่อยากคุยแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องแบบนี้แกไม่ยอมให้สัมภาษณ์นะน้องนุ้ยมันติกาก็บอกหลวงพี่ขอคุยหน่อยคุยหน่อย
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็ถามบอกหลวงพี่หลวงพี่เอางี้ หลวงพี่ไปรู้จักกับเวฟได้ยังไงนี่อันนี้ตอนยังไม่คุยนะแต่หลวงพี่แกก็น่ารักแกก็อุตส่าห์พูดกับน้องนุ้ยนั่นแหละ
ค่ะ
แกก็บอกอ๋อหลวงพี่รู้จักกับไอ้เวฟเพราะ
ทำงานอาสา
เคยทำงานกู้ภัยที่ภาคใต้และเราก็ถามบอกหลวงพี่ หลวงพี่ติดต่อกับไอ้เวฟนานหรือยังหลวงพี่บอกไม่ได้ติดต่อนานเป็นปีแล้วทีมข่าวก็ถามอีกว่าไอ้เวฟยังอยู่สุรินทร์หรือเปล่าหลวงพี่บอกไม่รู้แล้วถามเอาแล้วตอนนี้หลวงพี่ติดต่อไอ้เวฟไม่ได้เลยเหรอไอ้เวฟมันปิดเครื่องคุณผู้ชมฮะเราก็ตื้อถามอีกไอ้เวฟแวะมาหาไหมชาวลิตก็บอกไอ้เวฟไม่ค่อยมาหาเลยเราก็ถามเอางี้งี้เดี๋ยวคุยกันก่อนดีอย่าเพิ่งเดินหนี เอาจริงเวลาไอ้เวฟเนี่ยนะมันโอนเงินให้หลวงพี่อ่ะพอมันโอนเสร็จแล้วเนี่ยเงินมันไปไหนล่ะหลวงพี่ปรากฏหลวงพี่บอกอ๋อหลวงพี่ก็โอนให้บัญชีพี่สาวเวฟ หลวงพี่โอนต่อให้บัญชีพี่สาวเวฟเราก็ถามว่าขอดูสลิปได้ไหมสลิปไปอยู่ไหน หลวงพี่ลบแล้วมีเสียงตอนตามตื้อก่อนนะฮะเอาลองฟังดูก่อนฮะเอาช่วงตามตื้อก่อนฮะ
บางเทื่อมันก็อยู่
กันมาโดนรู้จักกันมาเป็นโดนโดนบันไดแล้วค่ะกับเวฟนี่
แต่ก่อนเคยเหตุงานนำกันเคยเป็นผู้ชีพผู้ภัยนำกัน
อืมมาหาหลวงพี่บ่อยบ่ค่ะ
แต่ บ่โดนๆสิมาเท่านึงบ่มันส่วนมากสิมามันบ่ค่อยสบายนำแหละใช่มันเป็นมันบ่สบายนำตัวมันเป็นน้ำขา มันเจ็บขามันบ่แบบบ่มีสาเหตุไปหาหมอ
อืม ค่ะ
รักษาบ่หายแต่มารักษากับหลวงพี่หลวงพี่ก็ให้กินยาต้มยาอย่างรักษามันก็หายนะ
หลวงพี่เวลาที่สาวออมที่เขาบอกว่าเขาโอนเงินมาให้หลวงพี่น่ะ แล้วก็หลวงพี่โอนไปให้เวฟโอนเข้าบัญชีใดค่ะ
โอนเขา บางเทื่อก็บ่ได้โอนเขาบัญชีมันดอกโอนเขาบัญชีพี่สาวมันแน่บางเทื่อมันก็มาเอาเองแน่ จังซี่นะ
อืมอืม
แต่ ว่าธนาคารของมันมันโอนเขาบัญชีมันบ่ได้มันถึกแบล็คลิสต์ไปหมดนะของมันนะแต่มันเป็นอีหยังวันนี้มันโอนเขาของมันบ่ได้เด้
อืม ค่ะ
มันต้องโอนเขาหลวงพี่บางเทื่อนักข่าวออมว่าหลวงพี่ฝากทำบุญด้วยนะ500ค่าน้ำค่าไฟจังซี่นะ
อืม
ผู้ชมครับสุดท้ายหลวงพี่พอเรากราบเรียนไปหลวงพี่ก็เลยยอมให้สัมภาษณ์น้องนุ้ย
จังซี่
ค่ะ
เราก็เลยได้นั่งคุยแบบปกติ
อืม
เราก็ถามบอกหลวงพี่เอาแหละเมื่อพี่สาวของไอ้เวฟมันรับเงินต่อไปแต่หลวงพี่ลบสลิปทิ้งไปแล้วเนี่ยนะฮะเราก็เลยถามบอกว่าถ้าอย่างนั้นสอบถามเรื่องไลน์ได้ไหมเพราะทางน้องอ้อมเนี่ยเขาคุยกับเวฟปรากฏว่าไลน์เนี่ยมันเป็นไลน์ส่วนตัวของหลวงพี่ใช่ไหม
อืม
หลวงพี่เองเนี่ยได้ปฏิเสธว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยไลน์ของหลวงพี่เนี่ยไม่ได้คุยกับทางด้านของ
น้องอ้อม
น้องอ้อม แต่ให้ดูไหม
ไม่ให้ดู
ไม่ให้ดูนี่ฮะ ไหนลองฟังเสียงหลวงพี่แบบคราวนี้นั่งชี้แจงแล้ว
ค่ะ
ไม่จริงครับเว็บเขาก็มีเบอร์ของเขาตั้งแต่มีข่าวมาปุ๊บเนี่ยเขาเหมือนกับปิดเครื่องหรือว่าแบล็คลิสต์เบอร์หลวงพี่ไว้ก็หลวงพี่ก็ไม่รู้เนาะหลวงพี่ก็โทรไปหลายครั้งก็ไม่ติด
อืม อืม
บริการฝากหมายเลขโทรกลับเอาโทรศัพท์คนอื่นโทรไปก็บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
ค่ะ
แล้วติดต่อกันไม่ได้เลยครับตั้งแต่เป็นข่าวมา
อืมอืม
ครับผม
แล้วเวลาที่อ้อมโอนเงินมาผ่านบัญชีหลวงพี่หลวงพี่ให้เว็บยังไง
ก็ หลวงพี่ก็ไปกดเงินที่ร้านค้าเอาเงินที่ร้านค้า
ค่ะ
สแกนเอาเงินที่ร้านค้าก็มาไว้เงินสดให้เขา ครับ
อืมล่าสุดเขามา
เพราะฉะนั้นกลายไปว่าตอนแรกที่บอกว่าโอนให้กับพี่สาวหลวงพี่ก็บอกว่าบางครั้งหลวงพี่ก็มีการ
เออ กดมาเป็นเงินสด
กดเองแล้วก็เอาให้พี่สาวของไอ้เวฟคำถามคือพี่สาวอยู่ไหนเบอร์โทรศัพท์พี่สาวไอ้เวฟทำไมไม่ให้
อืม
แชทที่คุยกับไอ้เวฟทำไมถึงไม่ให้ดูเป็นอะไรหลวงพี่ขอบคุณท่านเจ้าคณะตำบลผมเชื่อว่าท่านดูข่าวช่อง8ขอบคุณท่านเจ้าอาวาสปรากฏว่าระหว่างเรากำลังนั่งคุยกับชาวลิตอยู่เจ้าอาวาสมานะฮะ
ค่ะ อืม
เจ้าอาวาสเดินตรงปรีเข้ามาเลยดูบรรยากาศนะฮะเจ้าอาวาสมาเองฮะพระคารอังควโรท่านเจ้าอาวาสเดินเข้ามาถามแล้วท่านบอกว่าเอาจริง ชวลิต
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นท่านเจ้าอาวาสบอกตอนแรกท่านไม่รู้ข่าวนะวันนี้ท่านไปกิจนิมนต์แล้วจู่ๆเนี่ยท่านเจ้าคณะตำบลเข้าใจว่าท่านดูข่าวท่านก็เลยบอกให้ท่านเจ้าอาวาสรีบกลับมาดูเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะมีสีกาเนี่ยเขาเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
สีกาเขาโดนเอาเงินไป300,000ท่านเจ้าอาวาสมาถึงเนี่ยนะครับท่านก็บอกเลยท่านเจ้าคณะตำบลโทรหาเจ้าอาวาสบอกว่าอาตมาเนี่ยไม่รู้จักคนชื่อเวฟมาก่อนและไม่เคยเห็นเวฟมาที่นี่ด้วยส่วนใหญ่ชาวริตเนี่ยจะมีคนเนี่ยมารับออกไปหาหมออ้างว่าขาเจ็บเจ้าอาวาสท่านดีมากเลยท่านบอกว่าคดีนี้ชาวริตหรือใครก็ตามแต่ต้องรับผิดชอบ
อืม อืม
วัดนี้ไม่เคยเสื่อมเสียขอให้ชาวริตจงพิจารณาตัวเองออกจากวัดนี้ไป ไหนฮะฟังเสียงบรรยากาศพระคารอังควโรหน่อยท่านเจ้าอาวาสท่านเข้ามาจัดการเองเลย
อืม
มาจำวัดอยู่นี่จริงอยู่ต้องทำอะไรต้องให้เจ้าวาดเขารู้สิ่งไหนก็ได้วัดมันเสียหายพระป่ากฐินเราก็จะเข้าอยู่แล้วทำแบบนี้แล้วมันเกิดออกไปทำไง
อืม ค่ะแล้วทางเจ้าอาวาสเองอ่ะรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนไหนคะนี่
รู้เมื่อกี้แหละเจ้าคณะตำบลเขาโทรมาเขามาโทร
มันออกข่าวเหรอคะ
ออกข่าวช่อง8นี่แหละ
เมื่อวานเขามาให้พระเขา
<laughs> อืมอืม
นี่แหละท่านทำอะไรท่านปรึกษาเจ้าวาดบ้างท่านพวกท่านนี่ทำแบบไหนก็ช่างเถอะ ถ้าเห็นหัวเจ้าวาดอยู่ในสายตาบ้างผมตาบอดหูหนวกเป็นใบดีแล้วนะนี่
ค่ะ อืม
ผมไม่พูดไม่จามดีแล้วนะนี่
แต่ว่าท่านเจ้าอาวาสคะคือเคยเห็นเวฟมาที่วัดไหมคะ
ผู้ว่าไม่เคยเห็นหรอก
ไม่เห็นเพราะว่าหลวงพี่ไม่ได้สนใจกับเรื่องเว็บเรื่องอะไรหรอกเพราะว่า เรื่องจะกดไปหาสาวหาอะไรหาอะไรหลวงพี่ไม่กดหรอก
อืมค่ะ
ถ้าหลวงพี่สิกออกไปเลยดีกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องไปอันนี้หรอก
ค่ะ
สิ่งไหนก็สร้างไม่เคยถ้ารู้อย่างนี้นะมันจะได้เข้าวัดหลวงพี่ไหมหรอ
อืมมาสร้างความเดือดร้อนให้ที่วัดใช่ไหมคะ
ใช่
อยากจะให้เวฟออกมาอยากให้เวฟออกมาหาเจ้าอาวาสไหมคะ
ก็อยากให้มันแหละไอ้หน้าแดงมันเอาไปอยากรู้เหมือนกันแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปบอกผู้ใหญ่อะไรเขาก่อน สิ่งไหนมันไม่ดีอย่าทำเลยอย่าเอาคุณท่านก็อย่าไปเข้าไปลากกับพวกเขาสิ่งไหนเล่นเพจเล่นอะไรโอ้ต้องพิจารณาให้ดูดีครับเราเป็นพระ
ค่ะ
วัดน่ะเราขอข้าวเขากินเราไม่ได้อะไรหรอก
ค่ะ
นี่ไม่รู้เรื่องหรอกเจ้าคณะตำบลก็โทรมา
แล้วเวฟ
หลวงพี่ท่านนี้ทำไมมันออกไปซื้อวัดนอกกับท่านจันทร์ท่านก็ไปแก้ปัญหาตรงนี้มันถูกจุดเนอะถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ท่านต้องออกจากวัดผมไป ผมพูดคำเดียวว่าผมพูดความขาดดังนั้นเลยผมจะได้ไปแก้ปัญหากับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ
ค่ะ
ผมจะได้แก้ปัญหาออกไปมันซื่อของผม เรื่องอะไรก็วุ่น
ท่านเจ้าอาวาสจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ไหมคะ
ก็อยากตรวจสอบแล้วจะไปตรวจสอบที่ไหน
ตั้ง
ปล่อยท่านจันทร์แล้วเขาเป็นคนรับผิดชอบไป
เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับตรงนี้
รับผิดชอบไปก็ท่านถ้าท่านอย่างนี้ต้องก็ออกจากวัดผมไปก่อน
ก็คือต้องให้ทาง
เพราะว่ากฐินเขาก็โทรมาอยู่แล้วนะกฐินมันขึ้นไปเขาอีก
แต่ว่าตอนนี้คือทางเจ้าอาวาสก็คือยอมรับว่ายังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรอกไม่รู้เรื่องรู้เรื่องเพิ่งมาคิดทีแหละ เอาเรื่องตอนหลวงพ่อหลวงปู่เจ้าคณะตำบลโทรมาท่านแกนวัดท่านเป็นยังไงนี่ทำไมต้องออกข่าวช่อง8ทุ่มทุ่มโอ้ดังอย่างแรงเนาะท่านเนาะ
ค่ะ
ดังแรงมากเลยท่านนี่
ต้องขอบคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับถือว่าท่านทำถูกต้องครับเพราะเรื่องแบบนี้เจ้าอาวาสถ้าไม่ลงมาท่านเจ้าคณะตำบลก็ต้องขอบคุณ
อืม ค่ะ
ท่านสั่งบอกว่าชวลิต คือคุณต้องชี้แจงทั้งหมด
อืม
ว่าเงินเข้าบัญชีคุณ
ค่ะ
คือคุณต้องตอบให้ได้ว่าแล้วไลน์คุณอะที่คุณคุยกับไอ้เวฟมีตัวตนจริงหรือเปล่าคือวันนี้ไม่ได้บอกว่าชวลิตเนี่ยเป็นคนเอาเองนะแต่เดี๋ยวตำรวจจะเป็นคนไปกระชากหน้ากากเรื่องนี้ออกมาถ้าพระชวลิตไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรถูกไหมฮะก็ต้องบอกสิว่าไอ้เวฟอยู่ไหนไลน์ไอ้เวฟเป็นยังไงแล้วหน้าไอ้เวฟเนี่ยเป็นยังไงทำไมขอหน้าไอ้เวฟแล้วไม่ได้ล่าสุดก่อนที่วันนี้ท่านเจ้าคณะตำบลกับท่านเจ้าอาวาสจัดการปัญหาให้แล้วเนี่ยนะฮะ เราเนี่ยได้ลงไปตรวจสอบไม่เป็นไรฮะเปิดภาพท่านเจ้าอาวาสเอาไว้ที่ท่านลงไปแก้ปัญหาให้ปรากฏว่ามันมีข้อมูลอันหนึ่งอันนี้พระชวลิตก็ต้องตอบอีกเหมือนกันเพราะช่อง8เราจะตามนะฮะเนื่องจากเราเห็นใจผู้หญิงและผมเชื่อว่าถ้าพระชวลิตยังมีความเป็นพระอยู่ก็ต้องเห็นใจน้องด้วยเพราะน้องเสีย300,000งานแต่งก็ไม่ได้แต่ง
ใช่ อืม
น้องอับอายด้วยนะฮะจากเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมดูเบอร์โทรศัพท์ฮะ ปรากฏเมื่อวานนี้เราก็ถามน้องอ้อมบอกอ้อมอ้อมเธอคุยกับไอ้เวฟเนี่ยเบอร์อะไรน้องอ้อมก็บอก XX แล้วก็ลงเนี่ยมี16 ปรากฏเราไปถามพระชวลิตบอกพระชวลิตเบอร์ที่พระชวลิตเนี่ยให้กับนักข่าวเนี่ยนะฮะ
เออ ค่ะ
ในการพูดคุยปรากฏว่ามันก็รู้สึกว่าเอ้า
นี่
อะไรจิตดี
เขาให้
มันมีเบอร์อันนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าที่ให้กับนักข่าวเป็นเบอร์ซึ่งมันก็ตรงกับทางด้านของชาวริตเหมือนกันนี่ฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เลยกลายเป็นข้อเปรียบเทียบว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเบอร์ของหลวงพี่กับเบอร์ที่น้องอ้อมเวลาคุยกับไอ้เวฟมันจึงเป็นเบอร์ที่คล้ายกันนะฮะมันจึงเป็นเบอร์ที่คล้ายกันเพราะเมื่อวานนี้น่าเข้าใจว่าหลวงพี่อาจจะบอกว่าน่าจะเป็นการโอนสายนี่ฮะอะไรจิตดีมีอะไร
นี่ค่ะก็คือนักข่าวก็ถามประเด็นนี้ด้วยพระชวลิตหัวเราะแห่แห่
แล้วก็บอกขอไม่อธิบายทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูตำรวจนะฮะจะจัดการเองแล้วล่ะฮะหลังจากนี้
ค่ะ
อะไรที่จริงไม่เห็นจำเป็นต้องกลัวเลยและเราก็เชื่อว่าหลวงพี่ชาวลิตจะต้องเห็นใจสีกาคนนี้
ค่ะ
300,000แล้วนะฮะที่เธอเสียไปหลวงพี่ต้องกระชากไอ้เวฟมาให้ได้นะ
ค่ะ
จะได้กอบกู้ศาสนากลับมาด้วย